เบส คำสิงห์ถอยรถบ้านใหม่ป้ายแดงค่ะ สวยรวยฉุดไม่อยู่แล้วจริงๆค่ะนาทีนี้ ต้องขอปรบมือรัวๆให้กับนักแสดงสาวเบส รักวนีคำสิงห์ที่นอกจากความสามารถหลากหลายเรื่องแล้ว เรื่องของความขยันทำมาหากินก็ไม่เป็นสองรองใครเช่นกันค่ะ ล่าสุดสาวเบส รักวนีก็ได้ตัดสินใจซื้อรถบ้านป้ายแดงคันใหม่ ด้วยการเก็บหอมรอมริบจากเงินน้ำพักน้ำแรงทั้งหมดที่มี เพื่อต่อยอดการทำงานให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะโดยสาวเบสได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่ารถบ้าน เบสซื้อรถบ้านค่ะทุกคน ซื้อมาเพื่อใช้ไปถ่ายละครและทำรายการใหม่ด้วย ในรายการรถติดเมาส์เป็นรายการที่จะเชิญผู้หญิงผู้ชาย LGBTQ คนโสด คนไม่โสด เพื่อนกลุ่มไหนหรือใครก็ตามมาขึ้นรถบ้านของเบส เบสจะเมาส์มอยและพาทำกิจกรรมค่ะ ทุกคนคอมเมนต์ได้เลยว่าอยากเชิญใครมาขึ้นรถบ้านเบสบ้าง ฝากด้วยนะคะ ซึ่งปลอขอบคุณทุกคนค่ะ #เบสคำสิงห์แฟมิลี่ ไม่เคยคิดว่าจะซื้อรถอีกจนอยู่ๆซื้อรถบ้านได้ไงก็ไม่รู้ ขอบคุณที่ติดตามและให้กำลังใจหนูมาโดยตลอดค่ะ งานนี้นอกจากเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับจะเข้ามากระหน่ำไลค์ให้กับความสำเร็จครั้งนี้ของสาวเบสแล้ว หลายคนยังขอแอบซูมดูเลขทะเบียน ซึ่งบอกเลยค่ะว่าสวยฉ่ำไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆล่ะค่ะ